ชุมชนบ้านท่าม่วงก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งนะครับ เพิ่นใส่ตัวอักษรธรรมอีสานตัวอักษรไทยน้อยในการเขียนชื่อสถานที่ จั่งที่เราเห็นก็คือป้ายวัดท่าม่วงนะครับ อันนี้ป้ายใหญ่ของเพิ่นนะครับ วัดท่าม่วงเป็นตัวอักษรไทย แต่ท่านก็เขียนตัวอักษรไทยน้อยว่าวัดท่าม่วง ส่วนบ้านท่าม่วง ตำบลท่าม่วง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นเขียนโดยตัวอักษรธรรม นอกจากนี้นะครับ เฮาเข้าไปเมืองทางในนะครับ เพิ่นสิมีการใส่ตัวอักษรธรรม ตัวอักษรไทยน้อย บรรยายเกี่ยวกับศาสนสถาน ศาสนวัตถุของเพิ่นอีหยังแน่นะครับ ลองนำเข้าไปเมืองนะครับผม พระพุทธรูปองค์ที่หนึ่งนะครับ ท่านก็เขียนฐานพระพุทธรูปด้วยตัวอักษรไทย และก็ตัวอักษรไทยน้อยนะครับ พระพุทธมิ่งมงคล อันนี้ท่านก็เขียนว่าพระพุทธมิ่งมงคลนะครับ พระพุทธรูปองค์ที่สองท่านเขียนฐานด้วยตัวอักษรไทยน้อยนะครับ ท่านเขียนภาษาบาลีผสมกับภาษาไทย พระนี่เป็นภาษาไทย สัจจะเป็นภาษาบาลี ธรรมมงคลนี่เป็นภาษาไทย แล้วก็ออกมาเป็นตัวอักษรไทยน้อยเป็นพระสัจจะธรรมมงคลนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ท่านเขียนเยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโต ด้านนี้ท่านก็เขียนชื่อเจ้าภาพที่สร้างพระพุทธรูปเขียนด้วยตัวอักษรไทยน้อยนะครับ ด้านทิศเหนือท่านก็เขียนด้วยตัวอักษรไทยนะครับ เฮาลองออกไปเมืองนอกวัดนะครับว่าชุมชนบ้านท่าม่วงเพิ่นสิใช้ตัวอักษรธรรมตัวอักษรไทยน้อยนี่เฮ็ดหยังแน่เนาะครับเนาะ ย่างครับย่าง นอกจากชุมชนบ้านท่าม่วงเพิ่นสิใช้ตัวอักษรท้องถิ่นเขียนชื่อวัดแล้วนะครับ เพิ่นก็ยังเขียนชื่อโรงเรียนนำนี่ครับ อันนี้เป็นโรงเรียนประถมนะครับ เอ่อ อักษรเทิงนี่เพิ่นก็สิเขียนตัวอักษรไทยนะครับ ส่วนตัวบรรทัดที่สองนี่เพิ่นสิเขียนด้วยตัวอักษรไทยน้อยนะครับ เขียนว่าโฮงเฮียนบ้านท่าม่วงนะครับ อันนี้ก็เอ่อการเขียนของเพิ่นก็สิเขียนจากฟอนต์ของอาจารย์ยุทธพงษ์มาศวิเศษนะครับ งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะครับเนาะ บ้านท่าม่วงหมู่ที่สี่นี่ครับ อันนี้ป้ายหมู่บ้านกลางสี่แยกเลยเด้อครับนี่ครับผม อันนี้ก็เป็นภายในบริเวณหมู่บ้านของเพิ่นนะครับ ในระหว่างสี่แยกทั้งหลายเพิ่นก็สิเขียนเป็นซอยนั่นซอยนี้ครับ อันนี้ไปนี่ลงไปนี่ก็สิเป็นซอยหนึ่งเนาะครับนี่ซอยมาพออีกแล้วครับนี่ ลงไปนี่เพิ่นสิเอิ้นว่าถนนครับ แต่ว่าเพิ่นสิบ่เขียนคำว่าถนนนำหน้า สอเสือสระอุทอทหารทอธงสระอีอ่านว่าสุทธิ ปอปลาแล้วก็เชิงรออ่านว่าประภานะ สุทธิประภาว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะครับเพิ่นสิเขียนทุกซอยเพิ่นสิเขียนทุกถนนเพิ่นบ่เอิ้นซอยเนาะครับเนาะเพิ่นสิเอิ้นถนนไปเมืองทางหนึ่งอีกนะครับ อันนี้ถนนจิตสำราญนะครับ จิตนี่ก็เป็นจอจานสระอิเลยนะครับ อันนี้เป็นถนนจิตสำราญ จิตสำราญต้องเขียนง่ายๆนะครับท่านเขียนด้วยจอจานสระอีต่อเต่า อ่านว่าจิต แต่ว่าจริงๆเป็นจิตระ <laughs> จิตสอเสือสลาม รอเรือสลานอหนู ก็เป็นจิตสำราญนะครับ ผู้เขียนนี่มีความรู้เลยครับ เพราะว่า ตัวสำราญนี่รอเรือนะครับ ตัวฟอนต์เนี่ยตัวฟอนต์เนี่ยท่านจะไม่เขียนหางเงืองขึ้นไปข้างบน หรือว่าหางซี่ขึ้นไปข้างบนนะเพื่อจะเขียนหางซัดลงมาข้างล่างอันนี้ผู้ผลิตฟอนต์เพิ่นบอกว่าหางซัดลงมาทางล่างนี่เป็นล้อเลียนะครับ แต่ว่าหางเงื้องขึ้นไปทั้งเทิงเนี่ยเป็นฮ้อนฮูกนะครับเนาะตัวนี้เป็นถนนจิตสำราญเพิ่นก็สิมีการเขียนในลักษณะนี้นะครับ ตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุมชนตัวอย่างนะครับ ที่มีการใส่ตัวอักษรธรรมตัวอักษรไทยหน่อย เขียนป้ายวัดนะครับ ป้ายโรงเรียน ป้ายถนนต่างๆ เพิ่นก็ยังใส่ตัวอักษรท้องถิ่นอีสานอยู่นะครับ ถือว่าเป็นชุมชนที่มีการใส่ตัวอักษรท้องถิ่นอย่างเข้มแข็งเลยเนาะครับ